โอเคครับเอ่อเจอผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกม ผมแค่มาดูพวกมันเล่น อ่า รอเสียงเริ่มเปิดงานเลย เฮ้ย อยู่นิ่งกันอยู่วะ อ้าวไปไปไป เอาละครับ เอาละครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ใครวะเนี่ยอยู่ที่หนึ่งครับ โอ้ยโอ้ยมีการเกรียนเกิดขึ้นครับ
โอ้ยัง
โอ้โห เป็นการที่แสบตูดมากเลยจังหวะนี้
เป็นการเป็นการทำ
เอาละครับ ใครใครใครอยู่ที่หนึ่งครับ โอ้โง่ทั้งนั้น
เฮ้ยมันกันอีโกงเฮ้ยมันกันอีโกงนี่นี่มันกันอีโกง
โกงไงครับ
โม่จะโม่ไอ้ควาย
<coughs> มันไปแล้วครับ นี่โดนแกล้ง ไปแล้วครับอ๋ออ๋อเอาแล้ว ใครวะเนี่ย สตีฟครับ สตีฟ สตีฟผู้ยอดเยี่ยม โอ้โห เอาแล้ว โอ้ใครว่านำที่หนึ่งดูชื่ออะไรเอาแล้ว ไปแล้ว โอ้โห มิสเตอร์น้องตอไผ่ครับ มิสเตอร์น้องตอไผ่ มิสเตอร์น้องตอไผ่ อ่ามีการเกรียนขึ้นครับ
ไงล่ะเอาไงล่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ควาย
ครับ โอ้ไปตีกัน
เอาไง
โอ้เราไปดูสองคนนั่นครับ โอ้โห จะขึ้นมาตอนไหนวะเนี่ย ไม่ตีกันตายกันยังวะเนี่ย เอาเอาเอางงแล้วงงแล้วเขาวงกดเขาวงกดเขาวงกดเอาเอาแล้วมีคนติดครับ
เอาไงล่ะนี่บอก
จะเว้ยตีกันเอาแล้วเอาแล้วต้องมีคนตายคนหนึ่งครับ โอ้โห มีแอปเปิลทองรีบกินเลยจังหวะนี้ เอาแล้วติดสองครับติด
ไม่อันใส่ว่าเลย
โอ้แล้วเอาไปขึ้นรถไฟไปนะครับ ไปขึ้นรถไฟไป
ได้ที่หนึ่งครับ
เอาแล้วแล้วไหนไหนคนที่หนึ่ง เอามันไปไว้จ้าง ดูครับ โอ้โห ใครหล่นใครหล่นใครหล่น
อยู่เกาเลย
ฝึกสันเหรอ เอาแล้วครับ มิสเตอร์แมนแมน
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
มิสเตอร์แมนแมนพวกมันเก๋
ผู้ใดหนีให้มา
จะโดนเขาวงกตนะครับ ถ้าเป็นจังหวะนี้
แล้วเดี๋ยวที่หนึ่งเว้ย
เอาละครับ น้องสันเรา เจ้าเดิม ผู้ที่ไม่ยอม
เย้
แพ้ต่อความความยากลำบาก
เย้ที่สอง
ตกแน่ ตกแน่ ตกแน่
นี่โดนลงช่องนี้นี่
ยังไงยังไง โอ้โห เขาผ่านได้เขาผ่านได้เว้ย
ถ้ากูไปไม่ได้ดำมันติด
ก็โดดดีโดด
ยังไงฟ้องเราฟ้องแท็กหน่อยฟ้อง
สวัสดี สวัสดี
เอาละฮะ
เอาให้มึงอะไรบ้างบอกสวัสดีเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ระวังระวัง
สันเลยสันไงล่ะโอ้ยมันกันนี่แล้วไงไอ้สันนำมึงจะบอก
เอาครับ คนที่ได้ที่หนึ่งจะได้เมียไปหนึ่งคน
เฮ้ย
คน คนที่ได้ที่สองเขาจะได้เมียสองคน
เออ
พร้อมลูกหนึ่งคน
เออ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 เอาเอาบัตรครับเอาบัตรครับ
อ้าวมีลูกด้วย
อยู่อยู่
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมึงมีลูกทำไมมึงมีลูก
มันได้รู้อ่ะ
เอาอยู่
อ้าวที่สามไม่เอาเหรอครับ อ้าวเอาแล้ว
ควายเมียไม่รัก
เอาละครับ ผมจะปล่อยพวกเขาไป
ไม่มันเป็นเอาผมรอดครับ ผมรอดได้ไงครับอ้าว
อ้าว
เอาลูก
เอาเอาเขาเอา
เออ
ใครรอดวะ
รอดครับผมรอด
โอเคครับ จบเพียงเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากไร้สาระ